ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราก็จะมานำเสนองานในหัวข้อทวีปอเมริกาเหนือค่ะ จุดกำเนิดของทวีปอเมริกาเหนือนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อราวๆ 520 ปีที่แล้ว คริสโตเฟอร์ โคลัมบัส นักเดินเรือชาวอิตาลีที่เราคุ้นหูกันดี ออกเดินเรือสมุทรเป็นคนแรกที่ค้นพบทวีปอเมริกาเหนือเมื่อปีค.ศ. 1492 โดยจุดแรกของทวีปที่ค้นพบคือหมู่เกาะอินดีสตะวันตก หรือหมู่เกาะเวสต์อินดีส แต่ณตอนนั้นโคลัมบัสเองยังเข้าใจว่าบริเวณนั้นที่เขาเจอเป็นเพียงส่วนหนึ่งของทวีปเอเชียอยู่ รูปภาพนี้นะคะก็จะเป็นคริสโตเฟอร์โคลัมบัสค่ะ แต่อีก 7 ปีให้หลังนะคะ อเมริโก เวสปุชชี นักสำรวจชาวอิตาลีอีกคนหนึ่ง ก็ได้ออกเดินทางสำรวจตามรอยเส้นทางเดิมของโคลัมบัส แล้วค้นพบว่านั่นคือทวีปใหม่ ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของทวีปเอเชียตามที่โคลัมบัสเข้าใจมาตลอดนะคะ ดินแดนแห่งนี้นะคะ ก็เลยถูกตั้งชื่อว่าทวีปอเมริกา มาจากชื่อของผู้ที่ค้นพบนะคะ ก็คืออเมริโก เวสปุชชีค่ะ
ประเทศในทวีปอเมริกาเหนือนะคะ มีทั้งหมด 22 ประเทศนะคะ แบ่งออกได้เป็น 2 ส่วนคือ แองโกลอเมริกา และละตินอเมริกา โดยมีแม่น้ำรีโอแกรนด์เป็นพรมแดนแบ่งเขต ประเทศในแถบอเมริกากลางนะคะ จะยกตัวอย่างเช่น เม็กซิโก กัวเตมาลา นิการากัว ปานามา ประเทศที่ตั้งอยู่บนหมู่เกาะในทะเลแคริบเบียน จะยกตัวอย่างเช่น คิวบา สาธารณรัฐโดมินิกัน เฮติ เจเมกา เป็นต้นนะคะ ลักษณะภูมิประเทศของทวีปอเมริกาเหนือนะคะ แบ่งออกได้เป็น 4 เขตนะคะ เขตที่ 1 เขตหินเก่าแคนาดา บริเวณรอบอ่าวฮัดสันลงมาถึงทะเลสาบเกรตเลก เป็นหินเปลือกโลกเก่าที่ผ่านการสึกหรอมานานหลายปี ลักษณะพื้นที่โซนนี้จึงเป็นที่ราบเกือบทั้งหมด และก็มีอากาศหนาวจัด เขตที่ 2 เทือกเขาภาคตะวันออก บริเวณที่ตั้งเกาะนิวฟันด์แลนด์ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของแคนาดาลงมาถึงภาคตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา เป็นเขตหินเก่าเช่นเดียวกัน โดยมียอดเขาที่เตี้ยที่สุดคือเทือกเขาแอปปาเลเชียน และยอดเขาที่สูงที่สุดคือ ยอดเขามิตเชล สูงประมาณ 2,500 เมตร เขตที่ 3 เขตเทือกเขาสูงภาคตะวันตก เขตนี้มีเทือกเขาที่สูงที่เกิดจากการโก่งตัวของเปลือกโลกอายุน้อยสลับซับซ้อนกัน จึงทำให้เกิดแผ่นดินไหวอยู่บ่อยๆ ตั้งแต่ตอนเหนือสุดของช่องแคบแบริ่งไปจนถึงเทือกเขาอลาสก้าในประเทศปานามา มียอดเขาเดนาลีหรือยอดเขาแมคคินลีย์เป็นภูเขาที่สูงที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือ เขตที่ 4 เขตที่ราบภาคกลาง ที่ราบทั่วไปเป็นลูกคลื่น ที่ราบสูงจะอยู่ทางตอนเหนือติดกับเทือกเขาร็อกกี ที่ราบตอนกลางเป็นที่ราบแม่น้ำต่างๆ เป็นบริเวณกว้าง มีอาณาเขตตั้งแต่มหาสมุทรแอตแลนติกตอนเหนือจนถึงอ่าวเม็กซิโกตอนใต้ ค่ะก็ที่ราบลุ่มแม่น้ำแมคแคนซีนะคะ และก็ที่ราบลุ่มแพรรีแคนาดา ที่ราบลุ่มทะเลสาบน้ำจืดแกเรกและลุ่มแม่น้ำเซนต์ลอเรนซ์
ค่ะ ลักษณะภูมิอากาศของทวีปอเมริกาเหนือนะคะ แบ่งออกเป็น 12 เขตค่ะ เขตที่ 1 ภูมิอากาศแบบป่าดิบชื้น เขตที่ 2 ภูมิอากาศแบบทุ่งหญ้าเมืองร้อน เขตที่ 3 ภูมิอากาศแบบทะเลทราย เขตที่ 4 ภูมิอากาศแบบทุ่งหญ้ากึ่งทะเลทราย เขตที่ 5 ภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียน เขตที่ 6 ภูมิอากาศแบบภาคพื้นสมุทรชายฝั่งทะเลตะวันตกค่ะ เขตที่ 7 ภูมิอากาศแบบอุ่นชื้น เขตที่ 8 ภูมิอากาศแบบอบอุ่นชื้นภาคพื้นทวีปค่ะ เขตที่ 9 ภูมิอากาศแบบไทกา เขตที่ 10 ภูมิอากาศแบบทุนดรา เขตที่ 11 ภูมิอากาศแบบทุ่งน้ำแข็ง เขตที่ 12 ภูมิอากาศแบบที่สูงค่ะ
ค่ะ ลักษณะสังคมและวัฒนธรรมของทวีปอเมริกาเหนือนะคะ ประชากรในทวีปอเมริกาเหนือประกอบด้วย 5 เชื้อชาติได้แก่ 1. กลุ่มคนพื้นเมืองก็จะประกอบด้วยพวกอินเดียนที่มีผิวสีน้ำตาลค่ะ แล้วก็พวกเอสกิโมค่ะ 2. กลุ่มเชื้อสายยุโรป 3. กลุ่มเชื้อสายแอฟริกันนิโกร 4. กลุ่มเชื้อสายชาวเอเชีย 5. กลุ่มคนเลือดผสมค่ะ วัฒนธรรมของทวีปอเมริกาเหนือนะคะ 1. เขตวัฒนธรรมแองโกลอเมริกา ได้รับอิทธิพลจากอังกฤษเป็นส่วนใหญ่ค่ะ 2. เขตวัฒนธรรมละตินอเมริกา ได้รับอิทธิพลจากสเปนและโปรตุเกสเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งสเปนและโปรตุเกสนะคะเป็นเชื้อชาติคอเคซอยด์กลุ่มเมดิเตอร์เรเนียนที่ใช้ภาษาละตินหรือโรมันส์ค่ะ ภาษาของทวีปอเมริกาเหนือนะคะ ภาษาส่วนใหญ่ที่ใช้ในปัจจุบันมีหลายกลุ่มค่ะ ก็คือ 1. ภาษาอังกฤษ 2. ภาษาสเปน 3. ภาษาฝรั่งเศสค่ะ ค่ะศาสนาของทวีปอเมริกาเหนือนะคะ ก็จะมีคริสตศาสนาเป็นศาสนาหลักๆ ในทวีปอเมริกาเหนือค่ะ โดยมีนิกายสำคัญ 2 นิกายหลักๆ คือ 1. นิกายโปรเตสแตนต์ 2. นิกายโรมันคาทอลิกค่ะ การปกครองของอเมริกาเหนือนะคะ ก็จะมีการปกครองในแบบประชาธิปไตยค่ะ ด้านการเกษตรกรรมของอเมริกาเหนือนะคะ ก็จะมีเกษตรแบบผสม การปลูกข้าวโพด ข้าวสาลี เลี้ยงโคเนื้อ โคนม สุกร แกะค่ะ ส่วนป่าไม้ของทวีปอเมริกาเหนือนะคะ ก็จะมีการป่าไม้สนค่ะ เพราะว่าไม้สนนะคะเป็นไม้ที่สำคัญที่สุดที่ใช้ผลิตกระดาษค่ะ การประมงที่สำคัญนะคะก็คือบริเวณเกาะนิวฟันแลนด์ค่ะ เหมืองแร่ในทวีปอเมริกาเหนือนะคะ ก็จะมีแร่ถ่านหิน น้ำมันดิบ เหล็ก ทองคำ เงินค่ะ
อุตสาหกรรมในทวีปอเมริกาเหนือนะคะ การอุตสาหกรรมอเมริกาเหนือเป็นทวีปที่ได้ชื่อว่าล้ำหน้าในเรื่องการอุตสาหกรรมของโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศสหรัฐอเมริกา จะมีโรงงานผลิตสินค้าชนิดต่างๆ และกระจายอยู่ทุกภูมิภาคของประเทศ อุตสาหกรรมสำคัญได้แก่การผลิตเหล็กและเหล็กกล้า เครื่องจักรกล อุตสาหกรรมเกี่ยวกับการขนส่ง เขตอุตสาหกรรมที่สำคัญของสหรัฐอเมริกาคือ ชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกเข้ามาภายในจนถึงทะเลสาบทางตะวันตก และเขตที่ราบลุ่มแม่น้ำมิสซิสซิปปี มีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่น
การค้าขายของทวีปอเมริกาเหนือนะคะ ทวีปอเมริกาเหนือเป็นตลาดการค้าสำคัญของโลก มีประชากรจำนวนมาก เศรษฐกิจดี โดยเฉพาะประชากรในสหรัฐอเมริกาและแคนาดา ซึ่งทั้งสองประเทศเป็นตลาดการค้าเสรี จึงมีสินค้าจากทั่วทุกมุมโลกส่งเข้ามาจำหน่ายในประเทศทั้งสอง สินค้าส่วนใหญ่จะเป็นวัตถุดิบและอาหาร เช่น สินแร่ น้ำมันปิโตรเลียม พืชผลทางการเกษตร อาหารสำเร็จรูป ในขณะที่สินค้าขาส่งออกจะเป็นสินค้าอุตสาหกรรม เช่น รถยนต์ เครื่องบิน อุปกรณ์ไฟฟ้า และเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ เคมีภัณฑ์ เครื่องจักรกล รวมทั้งอุปกรณ์ที่มีเทคโนโลยีทันสมัย และอายุธยุทโธปกรณ์
ค่ะสำหรับแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของทวีปอเมริกาเหนือนะคะ ก็คืออนุสาวรีย์เทพีเสรีภาพค่ะ อนุสาวรีย์เทพีเสรีภาพนะคะ โดดเด่นอยู่บนเกาะลิเบอร์ตี้นะคะ กลางแม่น้ำฮัดสัน เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของเมืองนิวยอร์กและสหรัฐอเมริกา ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกประเภทมรดกทางวัฒนธรรมจากองค์การยูเนสโก นอกจากจะเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญแล้วนะคะ อนุสาวรีย์แห่งนี้ยังเป็นตัวแทนของอิสรภาพและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวอเมริกันอีกด้วยค่ะ เป็นของขวัญที่ชาวฝรั่งเศสนะคะ ร่วมกันสร้างขึ้นเพื่อมอบให้แก่สหรัฐอเมริกา เพื่อตอบแทนความสัมพันธ์อันดีระหว่างกัน และในโอกาสเฉลิมฉลองความเป็นเอกราชจากสหราชอาณาจักรครบ 100 ปีค่ะ ค่ะ เทพีเสรีภาพนะคะ เป็นประติมากรรมโลหะสำริดออกแบบเป็นเทพีสวมเสื้อคลุม ชูคบเพลิงที่มือขวา ถือแผ่นจารึกประกาศอิสรภาพของสหรัฐไว้ที่มือซ้าย สวมมงกุฎเจ็ดแฉกหมายถึงสัญลักษณ์ของทะเลทั้งเจ็ดหรือทวีปทั้งเจ็ดที่ข้อเท้านะคะ ยังมีโซ่ที่ขาดบ่งบอกถึงการหลุดพ้นจากการเป็นทาส ความสำคัญของอนุสาวรีย์แห่งนี้เป็นการระลึกถึงการประกาศอิสรภาพจากการเป็นอาณานิคมของสหราชอาณาจักร ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม พ.ศ. 2319 ค่ะ
ค่ะ อาหารที่โดดเด่นในทวีปอเมริกาเหนือนะคะ นั่นก็คือแฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์เป็นที่นิยมมากที่สุดในอเมริกา และยังแพร่กระจายไปยังประเทศต่างๆ รวมไปถึงประเทศไทยในปัจจุบันด้วยค่ะ แต่เดิมนะคะ แฮมเบอร์เกอร์มีความเรียบง่าย ใช้แป้งขนมปังและเนื้อสัตว์ ต่อมาในปัจจุบันแฮมเบอร์เกอร์ได้รังสรรค์ความพิเศษเป็นกูร์เมต์เบอร์เกอร์ ไม่ว่าจะเป็นการใช้เนื้อ ชีสที่มีคุณภาพ และอีกทางวัตถุดิบบางชนิดที่ไม่เคยนำมาใช้ในเบอร์เกอร์ อย่างเช่นแอปเปิล และคนส่วนมากในทวีปอเมริกาจะนิยมรับประทานแฮมเบอร์เกอร์เป็นอาหารเช้า เพราะจะทำให้เกิดความรวดเร็วในการไปทำงาน ไปโรงเรียน หรือไปทำกิจกรรมต่างๆ นั่นเองค่ะ
สำหรับอิทธิพลของทวีปอเมริกาเหนือต่อสังคมโลกนะคะ สหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นประเทศที่มั่งคั่งและมีความเจริญก้าวหน้าในด้านต่างๆ เช่น ความก้าวหน้าทางการคมนาคมสื่อสารและเทคโนโลยี ยังทำให้อเมริกาเหนือโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นประเทศชั้นนำในการพัฒนาด้านการสื่อสาร นำแบบแผนชีวิตและวัฒนธรรมอเมริกาเผยแพร่ไปทั่วโลก เช่น ดนตรีอเมริกัน ภาพยนตร์ฮอลลีวูด อาหารจานด่วน และอื่น ๆ ทำให้ผู้คนทั่วโลกรู้จักและคุ้นเคยกับวัฒนธรรมอเมริกา ทั้งความเป็นผู้นำด้านอวกาศและนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งทำให้อเมริกามีบทบาทโดดเด่นด้านความมั่นคงทางการเมือง และเป็นผู้นำทางการทหารของโลก ได้ทำให้ประชาคมโลกตระหนักถึงอำนาจความน่ากลัวของอาวุธนิวเคลียร์ สหรัฐอเมริกาจึงมีบทบาทสำคัญในการจะช่วยสร้างโลกที่มีสันติภาพ เพราะสามารถผลักดันเรื่องการลดกำลังอาวุธและล้มเลิกการสร้างอาวุธนิวเคลียร์ ซึ่งจะนำไปสู่การร่วมมือกันในการป้องกันการเกิดสงคราม และอีกหนึ่งอิทธิพลของทวีปอเมริกาเหนือ ต่อสังคมโลก คือเทศกาลดนตรีฮิปปี้ ในปี 1965 ฮิปปี้ได้กลายเป็นกลุ่มสังคมที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในสหรัฐอเมริกา และการเคลื่อนไหวของวัฒนธรรมฮิปปี้ก็ได้แพร่ขยายไปสู่ประเทศอื่น ๆ ในที่สุด
15 สิงหาคม 2512 เทศกาลดนตรีที่เรียกกันว่าเทศกาลวูดสต็อกได้เปิดฉากขึ้นที่ฟาร์มเลี้ยงวัวขนาด 600 เอเคอร์ ของนายแม็กยาสเกอร์ที่หมู่บ้านบีโทห่างจากเมืองวูดสต็อกในรัฐนิวยอร์ก 69 กิโลเมตร ตลอดงานที่ดำเนินไปนาน 3 วัน 3 คืน มีคณะนักร้องนักดนตรีร็อกชื่อดังแห่งยุคผลัดเปลี่ยนกันมาเปิดการแสดงกลางแจ้งรวม 32 คณะ เช่นจิมมี่ เฮนดริกซ์ เจนิส จอปลิน The Who Grateful Dead Crosby, Stills, Nash and Young Joan Baez CCR Santana Jefferson Airplane และ Ravi Shankar ประเมินกันว่ามีผู้มาร่วมงานมากถึง 500,000 คน แม้จะมีฝนตกมาตลอด งานคอนเสิร์ตครั้งนี้ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่ที่สุดของศตวรรษ และเหตุการณ์ดังกล่าวยังเป็นหนึ่งในช่วงเวลาสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์วงการดนตรีสมัยใหม่ด้วย ขณะที่นิตยสาร Rolling Stone จัดให้มันเป็นหนึ่งใน 50 เหตุการณ์ที่พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ร็อกแอนด์โรล ก่อนเปิดงานตั๋วเข้าชมถูกขายออกไปราว 186,000 ใบ ทำให้ประเมินว่าในวันงานอาจจะมีผู้มาร่วมงานราว 200,000 คน แต่ปรากฏว่ามีผู้มาชมเกินความคาดหมาย ทำให้ในที่สุดผู้จัดงานต้องเปิดให้เข้าชมฟรี ซึ่งก็ทำให้ผู้คนที่รู้ข่าวเดินทางมาร่วมงานเพิ่มมากขึ้น เป็นเหตุให้การจราจรติดขัดยาวถึง 13 กิโลเมตร แม้จะอุดมไปด้วยเรื่องเซ็กส์ ยาเสพติด และดนตรีร็อก แต่โดยรวมก็ถือว่าเรียบร้อยดี เมื่อไม่มีเหตุการณ์ความรุนแรงใด ๆ เกิดขึ้น นายยาสเกอร์ เกษตรกรวัย 49 ปี หนึ่งในโต้โผจัดงานบอกกับผู้มาร่วมงานว่า เรื่องนี้พิสูจน์ต่อโลกว่า ผู้คนครึ่งล้านสามารถมารวมตัวกันเพื่อความสนุกและดนตรีได้ แต่งานนี้ก็มีเรื่อง
บุพาชน บุพาชน คนอีสานเขียว บุพาชน บุพาชน คนอีสานเขียว นานมาแล้ว นานมาแล้ว ที่สายธารแห่งเสรีบุปผา ตั้งถิ่นฐาน อุดมการณ์เกิดเป็นวงล้อตะข่ายดังฝัน คนโน้นก็มา คนนี้ก็มา คนนั้นก็มา สหายกันชาวเฮโบฮีเมียนอีสาน คนโน้นก็มา คนนี้ก็มา คนนั้นก็มา สหายและสาวเฮฮิปปี้ที่ราบสูง บุปผาชน บุปผาชน คนอีสานเขียว บุปผาชน บุปผาชน คนอีสานเขียว สันติภาพ อิสรภาพ จะแบ่งบานโอ้เจ้ามวลดอกไม้ สร้างตำนาน สง่างาม พลิกแย้มบานในนามแห่งศิลปิน คนโน้นก็มา คนนี้ก็มา คนนั้นก็มา สหายกันชาวเฮโบฮีเมียนอีสาน
เทศกาลที่สำคัญในทวีปอเมริกาเหนือ เทศกาลอีสเตอร์ จัดขึ้นระหว่างเดือนมีนาคมถึงเดือนเมษายนของทุกปี โดยภายในงานนั้นมีไฮไลท์จะอยู่ที่องค์สมเด็จพระสันตะปาปาจะมีกระแสรับสั่งถึงคริสตศาสนิกชนในวันอาทิตย์อีสเตอร์ ซึ่งนับว่าเป็นสิ่งที่ชาวคริสต์รอคอยมาตลอดทั้งปี โดยงานหลักจะจัดขึ้นที่นครวาติกัน ซึ่งจะมีขบวนกู๊ดฟรายเดย์แห่กันไปทั่วเมือง
เทศกาลวันชาติ ถือว่าเป็นเทศกาลที่มีความสำคัญอย่างมาก และแสดงออกถึงความยิ่งใหญ่ของแต่ละประเทศในภูมิภาคอเมริกาเหนือ โดยมีกิจกรรมมากมายที่มีความสวยงามและน่ามาเที่ยวชม เทศกาลวันแห่งความตาย จัดในประเทศเม็กซิโก หลังเทศกาลวันฮาโลวีนในเม็กซิโกยังมีการฉลองต่อ ซึ่งดูน่าสยองสำหรับผู้ไม่เกี่ยวข้อง นั่นคือเทศกาลวันแห่งความตายในวันที่ 1 และ 2 พฤศจิกายน ชาวเมืองรัฐวาฮากาจะจัดงานรำลึกถึงคนในครอบครัวที่เสียชีวิตไปแล้ว พวกเรามีตัวอย่างคลิปมาให้ดูนะคะ